มิงกะลาบา
สวัสดีครับผมมันพินและ feelthai.blogspot.com นะครับก็ วันนี้อยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในย่างกุ้ง นะครับยังโก มีกาแฟครับ มี ไข่ดาว หน้าตาแปลกๆหน่อย แล้วก็ขนมปัง แล้วก็มี แยมสับปะรด มีเนยกระปุก
กล้วย
แล้วก็มีกล้วย โรงแรมพม่าหลายแห่งเขาจะเป็น มีอาหารเช้าให้ด้วยฮะแบบอังกฤษ เรียก B&B Bed and Breakfast นะ Bed ก็เตียง Breakfast ก็อาหารเช้า อันนี้อาหารเช้าอันนี้ทริปนี้มากันเนี่ย
มิสเตอร์รัสเซียครับเที่ยวสะใจ www.russia.com หรือ youtube/mrrussia
เราต้องรีบถอยเดี๋ยวเขาโฆษณาถอยออกถอยซูมออก ก็ ถามเขาก่อนว่าเขามีอาหารให้เปล่าของพม่าปกติเนี่ยเขาจะมีนะฮะโรงแรมพม่า จะถูกหรือจะแพงก็แล้วแต่ที่แต่ก็มักจะมีอาหารเช้าให้ ก็จะมี ห้องทานอาหาร หลังข้างหน้านี้เป็นเครื่องโรงแรม